หลังการชี้แจงของคณะทนายความที่เป็นชาวต่างชาติของไทย เมื่อช่วงดึกคืนวานนี้ตามเวลาในไทย เพื่อตอบโต้ข้อกล่าวหาของฝ่ายกัมพูชา ซึ่งนำโดยฮอนมฮงรองนายกรัฐมนตรีกัมพูชาที่ได้กล่าวสรุปในช่วงเช้า
Des six juillet mille neuf cent soixante-deux,
เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเฮกนายวีรชัยพลาไสย
village demeure bien visible à quelques mètres du panneau.
เป็นผู้กล่าวสรุปปิดท้าย เรียกร้องให้องค์คณะผู้พิพากษาศาลโลก
La photo se trouve également à l'onglet numéro cinq
ไม่รับคำร้องของฝ่ายกัมพูชา
dire la Thaïlande
ที่เสนอต่อศาลโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปดเมษายน
Plus tard, au cours de la présente procédure, on a
ให้ตีความคำ พิพากษาของศาลโลกเมื่อปี
cette application que très récemment
สองพันห้า ร้อยห้าใหม่ และออกมาตรการ
de la manière pour des raisons.
ชั่วคราวให้ถอนทหารไทยจากพื้นที่รอบปราสาทพระวิหาร
The Kingdom of Thailand respectfully requests the court to remove the case introduced by the Kingdom of Cambodia on the twenty-eighth of April two thousand eleven from the general list, c'est-à-dire la paix.
ทูตวีรชัยใช้เวลา สิบห้า นาทีในการกล่าวสรุป
Voix des dire, la Thaïlande
ปฏิเสธข้อกล่าวหาของฝ่าย
sous ses efforts pour un, par exemple, de Taquai
กัมพูชาที่ระบุว่า รัฐบาลไทยเป็นฝ่ายก่อเหตุสร้าง สถานการณ์ในพื้นที่ชายแดน
B R vingt et un cambodgien,
ได้ ชี้แจงตอบโต้ว่าเหตุการณ์ในพื้นที่ชายแดนทั้งหมด
est dans la zone des zone de Février
เกิดจากการวางแผนล่วงหน้าของฝ่ายกัมพูชา บีบให้ทหารไทยต้องออกจากพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรที่อยู่ในเขตอธิปไตยของไทย เปิดทางให้กัมพูชาใช้พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ buffer zone หรือพื้นที่กันชน เพื่อใช้ในการอนุรักษ์ตัวปราสาท ซึ่งเป็นเงื่อนไขข้อหนึ่งที่คณะกรรมการมรดกโลกกำหนดไว้ เพื่อให้การขึ้นทะเบียนมรดกโลกปราสาทพระวิหารมีความสมบูรณ์ ในตอนท้ายของการกล่าวสรุป ทูตวีรชัยได้ระบุถึงสาเหตุสำคัญที่ทำให้ฝ่ายกัมพูชา เสนอให้ศาลโลกตีความคำพิพากษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า เพื่อต้องการให้ศาลโลกมีคำวินิจฉัยในเรื่องเส้นเขตแดนใหม่ ซึ่งศาลโลกในปี สองพันห้าร้อยห้า ปฏิเสธไม่วินิจฉัยในเรื่องดังกล่าวที่กัมพูชาร้องขอในขณะนั้น
The request for interpretation is an attempt to get the court to determine something that was not decided in nineteen sixty-two.
หลังการกล่าวสรุปของฝ่ายไทย ศาลโลกได้ขอให้ทั้งสองฝ่ายส่งข้อมูลในเรื่องความเสียหายและการสูญเสียจากการสู้รบในพื้นที่ชายแดนภายในวันที่ เจ็ด มิถุนายน เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาในคดี คาดว่าภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ ไอ ซี เจ หรือศาลโลกจะนัดคู่กรณีทั้งไทยและกัมพูชา กลับมาที่บัลลังก์พิจารณาคดีแห่งนี้ของศาลโลกอีกครั้ง เพื่อวินิจฉัยคำร้องให้ออกมาตรการชั่วคราวของรัฐบาลกัมพูชา เสริมสุขสิทธิประดิษฐ์ไทย พี บี เอส รายงานจากศาลโลกกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์